สวัสดีครับ เรียนคอมกับครูอาติ๊บในคลิปนี้ผมจะแนะนำเกี่ยวกับการสแกน คิว อาร์ Code ซึ่ง เราสามารถสแกนได้ด้วยแอปกล้องธรรมดาธรรมดาที่ติดมากับมือถือสมาร์ทโฟนของเรานั่นเองนะครับ ซึ่ง โดยปกติแล้วเรามักจะใช้แอป Line ในการสแกนถูกต้องไหมครับ แต่ใครจะไปรู้ว่าแอปกล้องธรรมดาเนี่ยซึ่งใช้ได้ทั้งระบบ iOS และก็ Android นะครับ โดยปัจจุบันเนี่ยทาง iOS แล้วก็ Android ได้พัฒนา แอปกล้องของตัวเองให้สามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้แล้วนะครับอลองดูนะครับ ก่อนอื่นผมจะ ทดลองสแกนด้วยวิธีเดิมก่อน วิธีที่เราคุ้นเคยกันนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ผมจะเปิดภาพที่ สกรีนมาจาก มือถือผมนะครับ ที่เห็นทางขวามือนี้จะเป็น ภาพจากมือถือผมนะครับ ก่อนอื่นเลยปกติแล้วเรามักจะสแกน คิว อาร์ Code ด้วยการเปิดแอป Line ขึ้นมาถูกไหมครับ นี่นะฮะผมจะสแกนด้วยวิธีเดิมก่อนนะครับ ปกติแล้วเรามักจะกดคลิกตรงนี้ใช่ไหมครับ อ่าผมจะลองสแกนด้วยวิธีเดิมนะครับ แตะที่ Line แล้วก็ผมจะสแกนตรงนี้นะครับ เป็นเว็บไซต์ของ คิว อาร์ Code เว็บไซต์สำนักพิมพ์อ่าแล้วเราก็แตะด้านบนถูกต้องไหมครับ แตะด้านบนนี้ แล้วก็เข้าสู่เว็บ ของเขา อ่ารอโหลดสักครู่หนึ่งนะครับ รอสักครู่หนึ่ง อ่ามาแล้วนะครับ เป็นบริษัท สำนักพิมพ์นะครับ นี่ เห็นไหมครับ ทีนี้ สแกนด้วย Line ก็ได้เหมือนกัน แต่มันจะมีปัญหากรณีที่พวกเราเคยเจอไหมครับ เวลาที่เราสแกน คิว อาร์ Code ของ Google Form แล้วปรากฏว่าเราจำเป็นจะต้องกรอกข้อมูล หลายตัวด้วยกัน แล้วเราจำเป็นต้องกรอก จะต้องนำข้อมูล จาก ใน Line แล้วมากรอกใช่ไหมครับ ซึ่งถ้าเราทำแบบนั้นเนี่ยก็คือถ้าเราสแกนด้วย Line เนี่ย ถ้าเราจะกรอกยังไม่เสร็จนะครับ แล้วเราก็ต้องปิด และพอมาเปิดใหม่เนี่ยสแกนใหม่ มันก็หลุดเลยถูกไหมครับ ทีนี้มันก็มีวิธีแก้ปัญหาครับ โดยการสแกน กับแอปมือถือซะเลยนะครับ แอปกล้องธรรมดาธรรมดาที่ติดมากับมือถือเลยนะครับ โดยผมจะสาธิต มือถือผมที่เป็น iPhone นะครับ เป็น iOS นะครับ เราทดลองดูซิว่า กล้องธรรมดาธรรมดาเนี่ยสามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้หรือไม่อ่าสังเกตไหมครับ ตอนนี้ผมส่องไปแล้วนะครับ แล้วมันจะขึ้น ด้านบนนะครับ เห็นไหมครับ ผมก็จะแตะตรงนี้ขึ้นลิงก์ ตรงนี้นะครับอ่า เรามาดูซิว่าการแสดงผลจะเหมือนกันหรือไม่นะครับ รอสักครู่นึงนะครับ นั่นไงเห็นไหมครับขึ้นมาแล้วนะครับ คิว อาร์ Code อันเดียวกันเลยแล้วก็สแกน ด้วยกล้องมือถือนะครับคราวนี้ก็แสดงผลเหมือนกันเลยครับได้เว็บไซต์เหมือนกันต่อไปผมจะลองพิสูจน์ดูสิ ขอเป็น คิว อาร์ Code อีก อีกสักตัวหนึ่งนะครับ อ่าคราวนี้ผมจะสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ในจอคอมพิวเตอร์นี้นะครับ ผมจะกลับไปที่กล้องเหมือนเดิมนะครับที่มือถือนะครับผมจะสแกนนะครับ อ่า หลุดแล้วครับมันขึ้นลิงก์มาข้างบน นี่ผมก็จะแตะที่ลิงก์ด้านบนนี้นะครับ รอสักครู่หนึ่ง ขึ้นอยู่กับความเร็วของ Wi-Fi ด้วยนะครับ อ่ามาแล้วเห็นไหมครับเป็นเว็บไซต์ นะครับที่เปิดจากการสแกน คิว อาร์ Code เห็นไหมนะครับว่าสรุปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code ด้วย Line หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ด้วยกล้องธรรมดาเราก็สามารถที่จะสแกนเปิดได้เช่นเดียวกันแสดงผลลัพธ์ได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น ก็ ใครที่มีอะไรสงสัยนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับส่วนใครอยากจะให้ผมทำ เนื้อหาหรือว่าคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เช่นเดียวกันนะครับสวัสดีครับ